สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกท่านชาวเทรดเดอร์ทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะสอนเพื่อนๆเทรดด้วยกลยุทธ์ เคล็ดไม่ลับนะครับ indicator แค่2ตัวนั่นก็คือ ZigZag 1 ตัวแล้วก็ Fractal นะครับในการเทรด Cryptocurrency นะครับว่าจะมีแนวทางการเทรดยังไงนะครับเดี๋ยวต้องมาติดตามดูนะมาชมกัน
สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับในการเทรดก็ให้คลิกตรงนี้เข้าไปนะครับแพลตฟอร์มที่ผมใช้นะครับตรงนี้เลยคลิกเข้าไป 1 ครั้งนะครับผมมาที่หน้าต่างของ Olymp Trade นะครับผมตรงนี้ใส่อีเมลของคุณนะครับใส่ไปเลยนะครับอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมที่เราจะเลือกสกุลเงินเลือกอันไหนก็ได้แต่ผมแนะนำให้เลือกเป็นดอลลาร์เพราะว่าสะดวกสบายในการฝากถอนนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยคนที่อายุ 18 ปีนะครับก็กดติ๊กถูกเข้าไปกดลงทะเบียนไปเลยนะครับอันนี้นะครับพอเรามาถึงหน้าต่างอันแรกเนี่ยนะครับมันจะมีเวลาบอกว่าภายใน 1 ชั่วโมงนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังจะฝากเงินนะครับให้ฝากเงินตั้งแต่ 30 เหรียญจนถึง 100 200 เหรียญเนี่ยจะได้ 100% เลยสำหรับคนที่กำลังเข้ามาเทรดใหม่ๆนะครับผมฝากเงิน 2 เท่านะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะครับผมฝาก100ได้100รวมกันเป็น200นะครับฝาก200ได้400นะครับเป็นโบนัส 100% นั่นเองทีนี้เราฝากเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยดูตรงนี้นะครับก็คือบัญชีจริงนะครับ100 เหรียญและโบนัส100 เหรียญรวมกันเป็น200 เหรียญเลยทันทีนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเทรดในแพลตฟอร์มของ Olymp Trade ได้ปกติเลยนะครับผม
โอเคครับทุกคนมาที่แพลตฟอร์มของ Olymp Trade นะครับไปผมแป๊บนึง ใครที่เป็น chart area อยู่นะครับให้ปรับเป็นกราฟแท่งเทียนญี่ปุ่นกันก่อนเลยนะครับ indicator วันนี้เราจะใช้อยู่2ตัวนะครับเดี๋ยวผมลบพวก indicator ให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่งง วันนี้เราจะเทรด Crypto กันนะครับว่า Crypto นี้เราจะมีแนวทางการเทรดอย่างไรให้ได้กำไรนะครับ ไปที่ ดัชนีไม่ใช่ไออะไรนะเงินดิจิตอลนะครับเลือกมาสักคู่อะไรก็ได้นะครับที่มันมีผลกำไรประมาณสัก 80% ผมเอา Basic Altcoin Index แล้วกันนะครับ ตัวนี้แล้วกันนะครับถ้าผมจะใช้ indicator นะ indicator อันดับแรกคือ ZigZag นะครับค่ามาตรฐานคือ20 20ไม่ใช่10นะครับ10กับ 5% แต่ว่าตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็น20นะครับลองปรับค่าดูเป็น20กับ10นะครับผม ประมาณนี้ ทำตัวหนาๆหน่อยนะฮะทีนี้อันนี้คือ1ตัวแล้วนะครับต่อไปตัวที่2นะครับ ตัวที่2ของเราจะเป็นนี่ Bill Williams Fractal นะครับตัวนี้จะบอกถึงการเกิด Swing High Swing Low พวก New High New Low ต่างๆนะครับ การเทรดของผมนะครับจะเล่นที่ Time Frame น้อยนะครับ1นาทีเลยแล้วกันนะครับ Time Frame ใหญ่ก็ใช้ได้ดีนะครับแต่ Time Frame น้อยวันนี้เราจะใช้ Scalping นะครับหลักการของผมเนี่ย คือ วิธีเล่นนะครับ อย่างนี้เลยตัวอย่างดีมาก ก็คือ ZigZag นะครับ มันเกิดพร้อมกับ fractal นะครับ เราก็จะทำการเล่นขึ้น นะครับ การที่มันจะเกิดได้เนี่ย เราก็ต้องรอสักแท่งก่อนนะครับ จริงๆเราอาจจะไม่เห็นก็ได้ ในความเป็นจริงอาจจะมี repaint หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนก็ต้องระวังนะครับ repaint ก็คือการคลาดเคลื่อนนะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็คือถ้าอยู่ข้างบนจุ๊บข้างบนนี้บวกกับสามเหลี่ยมนะครับ fractal เราก็จะเล่นลงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะ เอา Crypto ก่อน มีอะไรบ้าง สักตัวอย่างตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูนะ ผมจะเล่น1นาทีนะครับ50 ดอลไปก่อนแย่ไหมแย่เผื่อโดนล่างนะครับ คือถ้ามันเกิดด้านล่างนี้แต่ไม่มี Bill Fractal เนี่ยก็แย่ไปก่อนได้1ไม้นะครับ การ martingale ของผมก็คือคูณ 1.5 ประมาณนี้ ถ้าไม้แย่เราได้ก็ได้ไปนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ก็เล่นแท่งต่อไปนะครับ คือไอ้ Bill Williams เนี่ยมันจะมาตอนทีหลังเลยนะครับ มันจะมาตอนที่แบบเล่นไปสัก 2-3 แท่งแล้วมันก็เกิดนะครับ ฉะนั้นก็ พยายามระวังกันด้วย เดี๋ยวไม้2ผมจะเอา100แล้วกัน เนี่ยผมเจอ Ethereum นะครับ ไม้แรกผ่านไปแล้วถ้ามันขึ้นไปขนาดนี้ก็เดี๋ยวไม่ต้องตามมันครับ ไปเล่นคู่ใหม่ โอเค ดูนะ เดี๋ยวข้างล่างนะ เดี๋ยวข้างล่างตรงนี้มันจะเกิดใหม่นะครับ ถ้าหากราคาทำนิวโลนะครับ ลองดู Bitcoin นะ Bitcoin น่าจะทำนิวโลได้นะ เดี๋ยวเปิดแท่งใหม่ดูนะ ถ้ามันทำนิวโลไอตัวซิกแซกเนี่ยจะทำหางข้างล่างนะครับ หลุดลงแรงมาก ลงไหมลงไหม นี่เห็นไหม อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าทำอย่างนี้ก็คือปล่อยให้มันหมดแท่งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยตามก็ได้ อันนี้ไม่ใช่ ระวัง Bill Fractal หลอกก็มีนะระวังด้วย ถ้าเพื่อนๆจับประเด็นได้ว่าผมกำลังตามอะไรส่วนใหญ่ก็จะตามซิกแซกนะครับ ซิกแซกแบบเล่นแบบข้ามแท่งนะครับ ไม่ใช่ว่า เกิดซิกแซกปุ๊บกดจะปั๊บนี่ไม่ใช่นะต้องรอก่อน ต้องรอแท่งยืนยันนะครับ ไอ้พวกเนี้ย Bill Fractal เนี่ยมันจะมาทีหลังนะครับมันจะบอกประมาณว่าบอกทำ new low new high low high low 1 high low 2 high low 3 low high 1 low high 2 low high 3 ก็ว่าไปนะครับมันก็จะบอกประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่จะชอบมาทีหลัง นะแท่งนี้นะครับ นี่ สุดยอด <laughs> ก็มันจะย่อเลยเอาสัก3ไม้ก็พอละวันนี้ ก็ไม่ต้อง อะไรมากมายเล่นตามซิกแซกค่า20กับ 10% นะทุกคนเราไม่ได้เล่นค่าปกติถ้าเราคิดว่าจะเสียนะก็พยายาม 1.5 เท่าไว้นะครับ เนี่ยจะซอยมามันก็บินไปเลยเนี่ย ถ้าหากแท่งหน้า แท่งนี้ยังปิดเขียวอยู่ผมก็ยังตามอยู่นะครับ โอ้โหรูดแบบ โหดมาก อ่ะผมจะ winning มี skill แล้ว winning มาติเกียวปังเรียบร้อยครับ ดูนะทุกคนดูนะ win 2ไม้แล้วนะ โอเคเรามาดูลุ้นไม้3เอา ทำไมผมถึงกดขึ้นรู้ไหมเพราะว่า มันย่อไม่เยอะนะ มันย่อไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เลยลอง follow ดูแต่ถ้ามันขึ้นแบบขึ้นไปเยอะๆอย่างเงี้ยผมไม่ตามมันนะก็คือมันขึ้นไปเยอะแล้วนะครับรอตก วันนี้ก็เอาแบบ นิดๆหน่อยๆนะครับ ที่สำคัญเลยบริหารเงินทุนดีๆนะทุกคนทุนเราไม่เท่ากันนะครับอันนี้ผมก็เล่นอย่างง่ายเลยอันนี้เอาแค่สักประมาณสัก 1% ของพอร์ตเท่านั้นเองไม่ต้อง 10% ของพอร์ตมันเยอะไปนะโอ้โหสวยมาก นะครับ โอเคจบแล้วนะครับในการทำกำไรวันนี้เท่าไหร่ ถ้าขนาดนี้ไม่ต้องตามนะ ตอนนี้นะฮะก็เท่าไหร่ละ 200กว่าเหรียญมั้งเนี่ย200กว่าเหรียญนะครับ ประมาณนั้น ทุกคนก็ลองไปฝึกดูนะครับสำหรับเทคนิค ZigZag ค่า 20 กับ ดูนะดูนี่ตรงนี้เนี่ยให้ดูค่า 20 นะครับ แล้วก็เบี่ยงเบน deviation นี่ประมาณ 10% นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ เห็นไหม fractal มาทีหลังไงเดี๋ยวนะตัวเนี้ยมันชอบมาทีหลัง ฉะนั้นไอ้ตรงนี้จะบ่งบอกว่าเกิด new low นะ low high 1 low high 2 high low 1 high low 2 ก็ว่าไปนะครับ ตอนแรกๆเราจะไม่เห็นใช่ปะตอนที่ไม้3ตอนที่ผมกดไปมันไม่เห็นมันเพิ่งมาเห็นตอนเนี้ย <laughs> ก็ สังเกตดีๆนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากกลุ่ม Telegram หน่อยครับ ถูกกลุ่ม Telegram นะครับ กลุ่ม Telegram เนี่ยจะอยู่ ใต้ description นี้เพื่อนๆต้องดาวน์โหลดแอป Telegram กันก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะสามารถมองเห็นกลุ่มได้กลุ่มผมจะมีอยู่ 2 กลุ่มนะครับ มีกลุ่มเปิด กับกลุ่มปิดนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายกลุ่มเปิดก่อนแล้วกัน กลุ่มเปิด <laughs> ต้องมีเราเล่นลิงก์กลุ่มเปิดก็จะเป็นแชร์ข้อมูลข่าวสารทั่วไปนะครับ บทความนะครับ พวกnative post ต่างๆนะครับ แล้วก็บทความวิเคราะห์ประจำวันสัญญาณนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็มาตาม ได้ที่นี่นะครับ ส่วนกลุ่มปิดนะครับ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มปิดเพื่อเทรดสดนะครับ ก็คลิกตรงที่ @tantrader นะครับ แล้วผมจะดึงเข้ากลุ่มปิดนะฮะ ก็จะมีพวก Signal รายวันนะฮะทั้ง Forex 2 sig ต่อวัน แล้วก็ Option ยิงยาว Option ยิงข่าวไฮไลท์ของกลุ่มนี้คือการเทรดสดนะครับ ก็เทรดด้วยกันเจ๊งด้วยกันรวยด้วยกัน ปกติจะเทรดประมาณสัก1 ทุ่มครึ่งนะครับ ทุกคนก็ มาจอยกันได้นะครับ มีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Instagram นะครับ ทุกคนใครที่มี IG ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด เขาเรียกว่าอะไรนะ ไลฟ์สไตล์นะครับไลฟ์สไตล์ดีๆแบบนี้ นะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงtantrader นะ tantrader กดด้วยนะครับ แล้วก็ใต้ description นี้ผมจะวาง ช่องทางเพจด้วย เพจหาเงินออนไลน์กับเทรดเดอร์แทนนะเพจ Facebook นะ ไปกดติดตามด้วยแล้วกัน ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนติดตามและรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแทน Official กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางการเทรดวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ